ไปกันเลยป้าดมื้อนี้เข้ามาอยู่ในสวนเขาคือร่มเย็นนี่แต่ดำมามามาเลขาตามมา วันนี้คุณป้าพาออกมาสวนนะจ๊ะมีเลขามาด้วย <laughs> เลขาส่งเสียงหน่อย <laughs> ป่าป่า ไปเอาป่าต่อเฮ้า เก็บหลังจากที่เก็บดอกกระเจียวแล้วนะคะได้ดอกกระเจียวมาพอสมควรเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปเอาดอก เอาผักกาดหญ้า เดี๋ยวสิไป ตึกแหต่อเด้อค่ะเด้อป่าเมื่อกี้นี่ว่านไปสองบาทแล้วบ่ท่านพ่อ ออกมาสวนมันก็ดีอย่างนี้แหละจ้าป้าดำมึงว่าดีบ่ได้ในในอุโมงค์นี่เนาะ
แมน เย็น
ถ้าความรู้สึกมันอันนี้เลยเนาะความรู้สึกนี่มันเหมือนเราเข้ามาในป่า
เย็นเย็นเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละป่าสร้างได้ป่าสร้างเองนะคะ เข้ามาแล้วแบบมีความรู้สึกแบบสดชื่นเลยเนาะดำเนาะ
จ้ะเย็นมากเลย
มัน เอออากาศไหมโล่งสบายดีให้ บุ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาเนาะสร้างเอานะคะ ปลูกป่า ลด
ไปแออัดอยู่แต่ในเมือง
ภาวะโลกร้อนนะคะเจ้าเบิงเบิงเบิงฉันสิให้เบิงว่าอันนี้คือริมริมสวนของเฮาเนาะฝั่งนี่ ฝั่งนี่เป็นสวนของเฮานะคะมีแต่ความร่มรื่นพูดนะเบิงเบิงแท่งทุนมาดิ
ต้นไม้นะคะ
<laughs> อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบ ทุ่งนานะคะ
ทุ่งนาที่แห้งแล้ง
ทุ่งนาที่แห้งแล้งมันก็จะเขียวปีละครั้งเขียวปีละครั้งนะคะของเรา ก็จะ เขียวทั้งปี ลองดู ฝั่งนี้ก็จะเป็นยางนาซุ้มยางนา ใต้ต้นยางนานี่กะ มีเชื้อเห็ดนะคะแล้วก็มี ต้นดอกกระเจียวอ้าวเจ้าบ้านมองนี่บอกคือคล้องหน่อยแต่คือบอกไปทั้งคล้องพุ่นแม่หำ พูดแม่มันกะสิน้อยโพดมันคือสิวานได้ ฮะ อุ้ยลงไม่ได้ฉันต้องขึ้นข้างบน <laughs> ขี้ตม
โอ้ยมันกี่ตุ่มเลย
ขี้ตมจากขี้ตมเดี๋ยวมาวานวานเอาป่าก่อนจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ โอ้ยลมเย็นลมเย็นลมเย็นดีจังเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า เอาสิไปบ้านมองใดก่อนเดี๋ยวนี้ <laughs>